รู้กันไหมว่าสินทรัพย์เก็งกำไรคืออะไร สินทรัพย์เก็งกำไรคือสินทรัพย์หรือสิ่งของที่อาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่วงเวลาหนึ่ง สินทรัพย์เก็งกำไรสามารถเป็นได้ทั้งของสะสมและสินค้าที่มีจำนวนจำกัด การลงทุนในสินทรัพย์เก็งกำไรนั้นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเก็บของสะสม หรือมีความชอบต่อบางสิ่งเป็นพิเศษ แต่ช้าก่อนสินทรัพย์เก็งกำไรสามารถเป็นทั้งสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นสินทรัพย์ที่มีช่วงราคาขึ้นลง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความนิยมในช่วงเวลานั้นๆด้วย ยกตัวอย่างให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ เช่น หากเรามีเสื้อที่มีลายเซ็นของน้องซูซู ไอดอลสาวชื่อดัง ในช่วงที่ตัวน้องซูซูได้รับความนิยมมาก มูลค่าของเสื้อตัวนี้ก็จะราคาสูงมากเช่นเดียวกัน ถ้าความนิยมของน้องซูซูตก ราคาของสิ่งของก็จะตกตามเช่นกันครับ แต่ถึงราคาจะตก แต่สินทรัพย์เก็งกำไรก็ยังให้มูลค่าทางใจกับผู้ครอบครองได้อยู่นะครับ ในเกม Make A Move เองก็มีของให้สะสมให้เลือกช้อปปิ้งได้เต็มที่ อยากถือยาวก็เลือกซื้อแบบมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าชอบอินเทรนด์ตามกระแสก็เลือกซื้อแบบตามความนิยมกันได้เลยฮะ